สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ จะมีเสื้อตัวนี้มาให้ดูนะคะเนี่ยลูกค้าเอามาให้นะคะ เขาไปตัดมาจากชุดไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาก็มาบอกเราว่า ให้เอาตัวเนี้ย ใส่กับกางเกงตัวนี้นะคะ มาต่อกัน ต่อกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นชุด เนี่ย ต่อกันแบบนี้นะคะ เราก็บอกว่า อ่า ถ้าต่อกันเฉยๆเนี่ย มันทำแล้วใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ตรงนี้มันเป็นขอบ อ่า เป็น เป็นขอบต่อตะเข็บข้างต่อเนาะ แต่ว่ามันมียางยืดข้างหลังนะ ลูกค้าก็บอกว่าหนูใส่ได้ หนูใส่ได้ มันมียางยืด มันมียางยืดนะคะ ช่างก็บอกว่า เข้าใจอยู่ว่ามียางยืดอะ แต่พอยางยืดอะมันถูกเย็บล็อกกับขอบแล้วเนี่ย ขอบที่เป็นธรรมดาเนี่ยนะ เนี่ย มันก็จะความยืดมันก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องผ่า ตะเข็บข้างเนี่ยขึ้นให้สุดเลย แล้วก็เปลี่ยนซิปใหม่นะคะ ก็แจ้งเขาไปแบบเนี้ย เขาก็บอก เขาก็เถียง หนูใส่ได้ หนูใส่ได้ มันมียางยืด มันมียางยืด อธิบายสามครั้งนะคะ ลูกค้ายังไม่เข้าใจ เกือบจะไม่รับแล้วนะงานเนี้ย ก็เลยอยากเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ถ้าเวลาลูกค้ามาบอกเราอะ เราจะต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไม่ต้องรับงานนะคะ เพราะว่ามันเราจะไปทำแบบรูดซิปมาสุดตรงนี้เป็นกางเกงปกติแล้วตรงนี้มันตันแล้ว มันถูกล็อกไปแล้วมันไม่ยืดเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะคะ มันมียางยืดใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา เย็บติดกับขอบกางเกงแล้วมันก็ล็อกบล็อกไว้แล้วนะ มันก็ทำไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะเอาแต่ชิ้นนี้นะคะ เนี่ย เขาจะเอาแต่ชิ้นข้างบนนี้ข้างล่างนี้เขาไม่เอานะ เราก็ต้องเลาะรอยต่อออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเลาะรอยต่อออกก่อนเนาะ แล้วก็เลาะซิปกางเกงออกด้วยนะคะ เลาะชิ้นนี้นะคะ ให้ตะเข็บข้างหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะเลาะมาแค่รอยต่อตรงนี้นะคะ ถ้าเรา เพราะว่าเขาจะเอาแค่ชิ้นนี้ไงคะ ชิ้นข้างบนให้เหมือนให้เหมือนเกาะอกนะคะ เราก็เลาะชิ้นนี้ออกนะคะ ให้มัน แหว่งแบบนี้ แต่ข้างบนเนี่ยเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาเลาะชิ้นที่เป็น อ่า ต่อต่ออกแบบนี้ออกนะ ให้หลุดออกจากกันนะคะ เลาะให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เลาะให้เป็นแบบนี้เลย ชิ้นนี้ก็ทิ้งไปนะคะ เลาะใช้ชิ้นนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลาะซิปตัวกางเกงออกนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นซิปยาวต่อกับ เอ่อ เกาะอกเลยนะ พอเราเลาะซิปที่กางเกงหลุดออกมาแล้วใช่ไหมคะ ซิปกางเกงตัวนี้เขาก็ใส่ด้านนี้นะ ด้านขวามานะคะ จริงๆซิปมันจะต้องใส่ด้านนี้นะ เพราะว่ากระเป๋าอยู่นี่นะคะ กระเป๋าอยู่นี่ซิปจะต้องใส่ซ้ายซ้ายมือนะคะ เขาก็ใส่ด้านขวามา เราก็ใส่ไปตามนั้นนะคะ เนี่ย พอเราเลาะซิปออกแล้วเราก็จับเอ่อตรงขอบเนี่ยแผ่ออกแบบนี้นะคะ แผ่เพื่อที่รองรับเอาไว้ให้เราใส่ซิป ยาวเนาะเนี่ยแผ่ออกมาแบบนี้เลย แบะออกมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อ่า ชิ้นที่เป็นยางสม็อกเนี่ยมันจะยาวกว่าชิ้นนี้นะคะ เราก็มาดูว่า อ่า มัน มันจะใช้อยู่ที่ยางเส้นที่เท่าไหร่นะคะ เนี่ยมันต่อเชื่อมลงมาที่ยางเส้นที่เท่าไหร่แล้วเราก็ตัดออกเลยนะ ตัดส่วนเกินออก พอเราตัดได้แล้วนะคะ เราก็ไปโพ้งนะคะ โพ้งริมก่อนนะคะ โพ้งริมส่วนที่เราเลาะออกเนี่ย โพ้งริมก่อนให้เรียบร้อย พอเราโพ้งริมมาแล้วนะคะ พอเราโพ้งริมตัวนี้มาแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่กับ เอามาต่อกับตัวเลยนะ เอาต่อแบบนี้เลยนะคะ เอาขอบเดิมเขาเนี่ยวางบนตัวเลยนะ แล้วเราก็เย็บคิ้วนะคะ จับดูนะคะ จับดูเช็คให้ตัวข้างบนนะคะ กับตะเข็บข้างของกางเกงตรงกันนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกันจะต้องเก็บชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะ แล้วเราก็เย็บกดไปเลยนะคะ เย็บโดยให้ชิ้นข้างล่างเนี่ย มันแลบออกมานิดเดียวนะคะ ประมาณหนึ่งตีนผี ลูกค้าก็ช่างคิดเหลือเกิน เสร็จแล้วชิ้นหลังเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงชิ้นหลังแล้วเมื่อกี้ชิ้นหน้านะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็นอ่าสม็อกใช่ไหม เราก็ดึงสม็อกนะคะ ดึงให้มันยืดเท่ากับชิ้นหลังนะคะ ช่างคำนวณเย็บอ่าเย็บกินตรงนี้เยอะไปนะคะ เย็บกินตรงนี้เยอะไปตรงนี้ก็เลยเหลือน้อยนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาเช็คดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันใหญ่กี่นิ้วนะคะ เอาข้างหลังให้เท่ากัน ทำผิดก็เลาะออกนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่เคยทำเนี่ยตัวแรกเลยนะที่ทำเนี่ย เลาะให้เสร็จนะคะ ต่อลงมาสุดสุดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ข้างในก็ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าเราโพงริมเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนกางเกงเราไม่ต้องทำอะไรเขานะ ตัวกางเกงเขาก็ปกตินะคะ เราไม่ได้เก็บอะไรนะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่ผ่านะคะ ถ้าเราไม่ผ่าออกแบบจะใส่ซิปให้รูดมาถึงตรงเนี้ย เนี่ยเขาจะไปดึงใส่ได้ยังไงอะคะ ถ้าตรงนี้ถูกบล็อกไว้แต่ข้างล่างเนี่ยมีซิปเนี่ยเขาจะดึงขึ้นตัวเขาได้ไงนะ ลูกค้าที่เขาบอกว่าเขาใส่ได้เขาใส่ได้เนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็เอาซิปมานะคะ ซิปยาว อันนี้เป็นของเราจะเป็นซิปยาวยี่สิบสองนิ้ว เพราะว่ามันใช้ซิปเก้านิ้วมันก็ไม่ได้นะคะ ถ้าซิปเก้านิ้วมันก็ ติดสะโพกเขา เราก็จะเอาความเท่าเดิมของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตูดมันเนี่ย อาจจะเป็นสิบหกนิ้วหรือว่าสิบแปดนิ้วก็ได้นะ แต่ของเรามันมียี่สิบสองนะคะ เราก็ต้องเอามาตัดเอานะคะ ก็เอาซิปมาเช็คแบบนี้นะคะ ให้เท่ารอยเดิมของเขา ก็ขีดไว้นะคะ ขีดตูดซิปไว้ แล้วก็ขีดที่ผ้าด้วย แบบนี้ แล้วเราก็เข้าซิปนะคะ อันนี้จะแนะนำวิธีการเปลี่ยนตีนผีนิดนึงนะคะ วิธีการเปลี่ยนตีนผีเนี่ย บางท่านถ้าถ้าใช้ยกตรงนี้อย่างเดียวนะคะ เนี่ย ยกไอ้ตัวข้างหลังตีนผีเนี่ยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เอาตีนผีไปดันใส่แบบเนี้ย เนี่ย มันก็จะใส่ยากนะคะ มันก็จะใส่ยากนะคะ ถ้าวิธีของเรานะคะ เราจะใช้หัวเข่านะคะ ยกตีนผีขึ้นช่วยนะคะ จะไม่ใช้ยกตรงนี้นะ ใช้หัวเข่าดันปุ๊บตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นนะคะ ก็ยัดตีนผีเข้าไปเลยนะคะ เห็นมีน้องท่านหนึ่งบอกว่าเวลาเปลี่ยนตีนผีหนูหนูทำช้ามากเลยนะคะ เนี่ยใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ยกเข่าขึ้น อย่าไปยกแค่ตรงนี้นะคะ อย่าไปยกตรงที่ยกตีนผีใช้เข่าช่วยเลย ใส่ซิปก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ใส่แบบงานซ่อมผ้า แล้วก็จับซิปรูดลงแบบนี้นะคะ จับด้านถูกคว่ำนะคะ เอาหัวพลาสติกให้ชน ให้ชนตรงที่เราจะพับลงนะคะ หัวพลาสติก เราก็เย็บเลย มันเป็นสีดำอาจจะมองไม่ชัดนะคะ แต่ว่างานมันแปลกไงก็เลยเอามาทำให้ดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกในชีวิตที่ทำเลยนะ ลูกค้าก็เก่งๆอ่ะ คิดมาให้จากที่บ้านเลยว่าจะทำแบบไหน อยากได้แบบไหนก็จับมาให้ถึงตรงรอยที่เราขีดไว้นะคะ อาจจะยาวลงมาก็ได้ เนี่ย พอถึงรอยที่ขีดนะคะ เราก็ อ่า เย็บเด้งออกแบบนี้พอเราเย็บได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ พอเราเย็บได้ข้างหนึ่งแล้วใช่ไหม เราก็ลูดขึ้นนะคะ ลูดซิปขึ้น ลูดขึ้นทีนี้มันมีรอยต่อ เราก็จะขีดช็อคนะคะ ตรงรอยต่อ ต่อตะเข็บนะคะ ขีดล่างขีดบนเลยนะ เราจะไม่วัดตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราจะเข้าข้างหนึ่งก่อน พอเสร็จแล้วเราก็ลูดลงนะคะ ลูดลงเหมือนเดิม แล้วเราก็เข้าก้นซิปเข้าก้นซิปตรงที่เราขีดช็อคไว้นะคะ ให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็จับก้นซิปดูนะคะ ว่าไม่ให้เขาเป็นแบบนี้ เนี่ย ถ้าเป็นงอแบบนี้ใส่ไม่ได้นะคะ เนี่ย ต้องจับให้ตรงแบบนี้นะคะ เราก็เอามือเราเนี่ยจับไว้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปในจักร เวลาเราจะมาแต่งอะไรตรงเข็มเนี่ย เราก็เอามือเราเนี่ยจับบีบไว้นะคะ ไม่ให้เขาขยับเขยื้อน วิธีการทำแบบนี้นะคะ น้องที่เขาทำร้านซ่อมผ้าอยู่ก่อนเราแล้วอ่ะ เขาสอนมานะคะ เราก็เอาไปหัดทำตั้งนานกว่าจะได้ เพราะว่าไม่ชินไง พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เนี่ยจับรอยติ๊กช็อคของเรานะคะ ให้ตรงกับรอยต่อ รอยต่อที่เราตั้งใจอยากจะให้เขาตรงกันน่ะ อันนี้เป็นรอยต่อขอบใช่ไหม เราก็จับรอยช็อคเนี่ยให้ตรงกับเส้นต่อนะคะ วิธีนี้มันจะง่ายนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จับเอ่ออีกอีกอีกช็อคหนึ่งใช่ไหมที่เราขีดไว้นะคะ เนี่ย ตั้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าจักรมันถีบแล้วไอ้พลาสติกกับผ้าเนี่ยมันสูงกว่ากันเยอะนะคะ เราสามารถค่อยๆผ่อนผ้าเข้าไปได้นะ ผ่อนผ้าแล้วก็ดึงซิปนะคะ เราจะสังเกตดูที่หัวพลาสติกเราอะที่เรา อ่าจะใส่ครั้งแรกอะ ถ้าเราใส่ครั้งแรกพลาสติกอยู่ริมไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ข้างหนึ่งเราก็พยายามดูให้มันใกล้เคียงกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ลูดก้นซิปนะคะ ขึ้นไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาดูก่อนนะว่ามันตรงกันปะ เนี่ย โอ้ซิป ตีนผีไม่ชิดนะคะซิปห่างมากเลยนะเนี่ยอันนี้มันก็จะตรงกันแบบนี้นะคะเนี่ย พออ่าตีนผีมันไม่ชิดแบบนี้นะคะมันทำให้ห่างแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะเราก็ลูดซิปกลับไปใหม่นะคะเข้าใหม่ เย็บริมใหม่นะคะ ก็ เลาะนะคะเลาะตรงตูดมันออกนะแล้วก็จับหัวมันมุด กลับไปเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เนี่ยให้มันมุดออกมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้เมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็มาทำตีนผีใหม่ อันนี้แก้ไขซิปมาแล้วนะคะเนี่ย รอยต่อก็ตรงกันนะคะ ซิปก็ชิดกันละนะคะเพราะว่าแก้ไขแล้วเนาะแล้วเสร็จแล้วก็มาจับตรงก้นซิปนะคะปีกซิปก็เหลือแบบนี้เราก็จะตัดออกนะคะ เย็บตรงก้นซิปก็จะใช้ตีนผีซิปนี่เลยนะ อันนี้เลือดไหลนะคะ เลือดไหลเมื่อกี้ไอ้ไขควงโดนนะ เป็นช่างเย็บผ้าควรจะทำประกันอุบัติเหตุไว้นะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอด เราก็ใช้ตีนผีนะคะ เบียดชิดๆเลยเนี่ย จับแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้เบียดเข้าไปในใกล้ๆใกล้ๆซิปนะคะ แล้วก็เย็บลงมาเป็นเส้นตะเข็บข้างปกติ เย็บก้นซิป เพราะว่าเราไม่ได้ย้ำก้นซิปก่อนไง เนี่ยก้นซิปตรงเนี้ยนะ ย้ำลงมาแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นตีนผีธรรมดา จะตัดก้นซิปนะคะ เราก็เย็บก่อนนะคะ เย็บก่อนแล้วก็ตัดเลย พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาหาผ้ามาห่อก็ได้นะ ห่อปลายเป็นเศษผ้าที่เราตัดออกก็ได้นะคะ เราก็เอามาวางแบบนี้เนาะบางคนเขาก็ใช้ผ้ากาวนะคะ บางคนเขาก็ใช้ผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ เนี่ย ก็จะเย็บแบบนี้นะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ พับขึ้นมาแบบนี้ เหมือนเราเย็บกลับนะคะ เหมือนเราเย็บกลับขอบกับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย พับขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็เย็บตัดตัดข้างๆนะคะ เย็บตัดหัวท้าย พอเสร็จแล้วเราก็พลิกนะคะ พลิก พลิกเข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้เขาอมตูดซิปแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันย้ำไม่ติด มันโดดนะคะ ต้องย้ำให้ติด พอเรากลับออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านในด้านผิดนะคะ อันนี้คือด้านถูก เราก็เย็บ อันนี้ไปเลยนะคะ เป็นคิ้วข้างบนไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือหลบหัวซิปนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา มันมีรอยต่อมันจะรูดยากหน่อยนะ ขอบเนี่ย ตรงเนี้ย เราก็มาเย็บ เอ่อ พับไอ้ตัวนี้นะคะ พับลงแบบนี้ พับลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ คิ้วเลยนะคะ คิ้วข้างบน เก็บหัวซิป เดินคิ้วมาถึงขอบกางเกงเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันแข็ง เวลารูดซิปมันมันผ่านยาก เราก็คิ้วลงมาเลย ทำสองข้างเหมือน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซิปนะคะ ส่วนกางเกง ส่วนชุดเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสายอ่ะ เขาจะมีสายไว้ใส่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ย ตรงที่เราใส่ยางไปแล้วใช่ไหมคะ ข้างบนเนี่ยยืดนะคะ แต่ตรงที่ต่อขอบเอวมันก็ถูกเอวบล็อกไปนะคะ แบบที่เราบอกลูกค้าว่าต้องใส่ซิปนะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ลูกค้าก็เถียงนะคะ หนูใส่ได้ หนูใส่ได้นะคะ หนูใส่ได้ มันมียางแล้ว ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการเอานี้มาต่อนะคะ ซิปมันติดปมมันจะรูดยากหน่อย เราก็ลองรูดไปรูดมาหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวลูกค้าไปรูดแล้วหาว่าซิปไม่ดีนะคะ มันแตกก็มีเท่านี้ละจ้า ไปละจ้า